ครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับสิพาเบิ้งนะครับ นี่ง่ากระเด็นครับ อีกแล้วอีกแล้วครับ อีกแล้ว เอาเอง นี่ครับเห็นบ่ครับ นี่มองปลายนี่ครับกระเด็นอีกแล้ว โอ้ยจะไหนเนาะหาแต่เสาบ่เห็นพี่น้อง เอานิ่งๆต้องไปหา นิ่งเออ นี่ครับมองปลายปลายนี่ครับ กระเด็นอีกแล้วครับ หาแต่ตึกเด็กพุ่นเลยพี่น้อง เฮ้า หาบ่เห็นเลย เบิ่งคักๆเออเห็นบ่เนี่ย กับสอง สองชิ้นตามหัวลงตามหัวลง ลง เอฟซีเบิ่งคักๆนะครับนี่ นี่ครับ หาโกยดินแถวนี้จนมุนหมด ครับ เคลียร์ดินเคลียร์หินจนแปดหมด ต้องมาหาขูดเบิ่งอีกก่อน เพื่อสิได้ เอาเด้อพระครูประกำเอ้ยอยู่ไส เฝ้าให้ลูกให้หลานเด้อของคำของคุณของซุ่มของเย็น แม่น่าจะเคลียร์บ่อยแม่แน่เถิดแม่นี่ ห้องมวยขี้ล่ะ พอดี หาจังไดก็บ่เห็นพี่น้องก็เลยโทรไปหาแม่บ้าน ให้เพิ่นไป อ่า ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขุดเบิ่งมังนี่เบิ่ง หาเห็น ให้เด้อของคำของคุณเด้อ ของคำของคุณให้มาเด้อ คุณหาครับ กันไม่เข้าไป กันทางนั้น ปังปังกลองเลย ที่ไรพระองค์หนึ่งนี่แหละถ้าเห็น องค์จอยๆ องค์อ้วนคือจะบ่ได้ครับ เออ หัวเด้อหนุ่มเสกเอ้ย เสามาซอยกันหาหลายคนอยู่ครับ ทางควานเล่น แล้วก็ ควานของมาเล็กครับเมื่อเช้านี้มาซอยหากัน เห็นเลยพี่น้อง เสียงไอ้ไสน้อ มาตั้งแต่เช้าพุ่นนะครับ ท่านเห็นพี่น้อง เหล็กไหล ว่ามันง่ากระเด็นพี่น้องดีใจหมด ครับหลังจากหาโดนแล้วบ่พอครับ พอดีแม่บ้านเพิ่นมาเซ็นไหวครับ นี่ครับมาเซ็น มาขอ ขมาเพิ่น เพิ่นก็ว่าสิให้เห็นอยู่เพิ่นว่า นะเดี๋ยวให้ผู้เพิ่น ไปขอขมาเพิ่นหา ดีกว่า เคลียร์เบิ่งมัน งากระเด็น นี่กำลังหาอยู่ครับ เป็นผู้ดวงดีบ่ เป็นไปเอ้ยขอขมาแล้วเพิ่นว่าสิให้เห็นอยู่ว่าซั่น
โอ้เจอแล้วนี่
โอ้ โอ้ ได้แล้วครับพี่น้องของคำของคุณมาแล้วครับ นี่ <laughs> สองชิ้นน้อยครับ แต่ปรากฏว่าบ่ทันครบครับยังอีกชิ้นหนึ่งลองแกะแกะหาเบิ่งตอนนี้ได้สองชิ้นแล้วครับนี่ หาเบิ่งอีกยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง โกยเบิ่ง มันต้องอยู่แถวๆนี้แล้วมันเห็นอันหนึงแล้ว เห็นเนี่ยครับสองชิ้นแล้วครับผมอืม โอ้นี่ครับของคำของคุณได้แล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับสวยงาม นะครับ ผู้ใดน้อสิเป็นเจ้าของน้อนี่น้อน้อ อืม เห็นแล้วเห็นแล้วของคำของคูณ มันยังเหลือชิ้นยังครับชิ้นใหญ่ครับหาเบิ่งครับเห็นบ่ ขุดขุดเบิ่งมาแม่มันอยู่เลาะกันบ่ อยู่แถวๆนี่แหละหาเบิ่ง ได้แล้วครับ ลายอย่างสวยเลย ลายงามขนาด อืม ปักดินอยู่ครับ เป็นไปเบิ่งตำราน้ำติ เป็นไปเบิ่งตำราน้ำติย่ายให้ยังไงนี่
ไปให้เขาโบนเบิ่งจ้ะ
เขาว่า
เขาว่าอยู่แถวนั้นแหละเขาว่า
ขึ้นทาแล้วเขาว่าสันติ
ขึ้นชาแล้วเขาว่า
โอ้คือแม่นแหละ
ไปหอดก็เห็นเลยแหละเพิ่นว่า
โอ้คือแม่นแหละ ต้องให้เขาเพิ่นส่งเบิ่งแม่นบ่
จ้ะ
อือฮึ
แต่ว่าไปจะเอาของไปเซ็นไว้เพิ่นก็เห็นเดี๋ยวนี้แหละเพิ่นว่า
โอ้ ยังเหลือชิ้นหนึ่งครับหาเบิ่ง เห็นบ่ยังอีกชิ้นหนึ่ง เพราะว่ามันห้อยแตกสามชิ้น สองชิ้น สองชิ้นใหญ่ซ้ำกันนี่แหละครับสิใหญ่กว่าตัวนั้นสิใหญ่กว่านี้จักหน่อย ตอนนี้ได้สองแล้วแต่ว่ามันน่าจะเป็นสามชิ้น มันมีห้อยอยู่จังสัน
อยู่หมองใดอีกตายาย
ตายายเอ้ยหาให้หาในตายายยงไหนอีก
ขึ้นมาอีกเด้อ
ให้ขึ้นไม้หมดเด้อเสียไว้บูชาดอก
กินเบียร์กินเหล้าแล้วก็ให้ลูกหลานเห็นอีกเด้อพอขึ้นมาอีกเด้อ
ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
พอขึ้นมาอีกเด้อเจ้าที่เอ้ย เจ้าที่เจ้าแม่ธรณี เจ้าของดินมองนี้ก็ได้
ลูกหลานขอซะ
หลานขอซาอย่าเอาไว้เลยเอาลูกหลานขอไปบูชาดอก
ว่าแม่นเห็นอีกแล้วดีใจหมด สวยงามเลยครับนี่โอ้ยอย่างงามเลย สวยงาม ตามท้องเรื่อง อยู่ใส่เนาะชิ้นหนึ่งอีกเนาะ อยู่แถวแถวนี้บ่ อืมแถวแถวนี้เบิ้ง ต้องให้คนที่หาเห็นแล้วหายังเห็น ชิ้นก็สิประมาณกันนี่แหละครับนี่ พอๆกันนี่แหละ คันสั้นก็เดี๋ยวสิขอยุติไปก่อนสิหาซอยเพิ่นก่อนจักหน่อยเนาะ ครับจังไรก็ฝากติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวช้างเราชาวช้างนะครับ เห็นบ่ครับนี่ลาย ไปเลยครับนี่ ขอให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆมีความสุขความเจริญนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ